ปลูกเป็นแนวนะคะ สวยมากนี่ก็เป็นถนนค่ะนี่ค่ะรถเราก็จอดอยู่นะคะ ด้านนี้ ปลูกเป็นแนวนะคะ สวยมากนี่ก็เป็นถนนค่ะนี่ค่ะรถเราก็จอดอยู่นะคะ ด้านนี้ ต้นสนแล้วก็ทะเลก่อนนะคะ รับลมก่อนค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักนะคะ ก็จะพานะคะ ไปเดินนะคะ เอาเท้าเนี่ยนะคะ แตะน้ำทะเลค่ะ <laughs> วันนี้ลมไม่ค่อยเยอะนะคะ คราวก่อนนะคะโอ้โหลมพัดเยอะมากเลยค่ะนี่ก็ลมกำลังดีเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันแม่อีกวันหนึ่งนี่ค่ะเห็นไหมคะ ต้นสนปลูกเป็นแนวสวยมากเลยค่ะ ทุกท่าน บรรยากาศรับลมทะเล นี่ค่ะ มองไกลๆนั่นก็คือน้ำทะเลค่ะ <laughs> นี่ค่ะ สวยมาก นกจิ๊บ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  ที่ทะเลก็มีนกเหมือนกันนะคะ ทุกท่าน ถึงแล้วค่ะ สวนส ถึงแล้วค่ะ สวนส <laughs> รับลมทะเลมากๆ ผิวก็จะเปลี่ยนค่ะ ก็จะเริ่มนะคะเปลี่ยน วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันแม่อีกวันหนึ่งนี่ค่ะเห็นไหมคะ ต้นสนปลูกเป็นแนวสวยมากเลยค่ะ ทุกท่าน บรรยากาศรับลมอากาศกำลังดีเลยค่ะทุกท่าน ค่ะ สวยงามยามเย็นค่ะนี่ค่ะ <laughs> วันนี้ลมไม่ค่อยเยอะนะคะ คราวก่อนนะคะโอ้โหลมพัดเยอะมากเลยค่ะนี่ก็ลมกำลังดีเลย ต้นสนแล้วก็ทะเลก่อนนะคะ รับลมก่อนค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักนะคะ ก็จะพานะคะ ไปเดินนะคะ เอาเท้าเนี่ยนะคะ แตะน้ำทะเลสนค่ะสวนสนติดทะเลค่ะทุกท่าน <laughs> อู้ยลมพัดเย็นเลยค่ะ สูดโอโซนค่ะสนค่ะสวนสนติดทะเลค่ะทุกท่าน <laughs> อู้ยลมพัดเย็นเลยค่ะ สูดโอโซนค่ะ ต้นวิวต้นสนนะคะ กับบรรยากาศ รับลมทะเลเย็นๆนะคะ มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ มองไกลๆนั่นก็คือน้ำทะเลค่ะ <laughs> ต้นวิวต้นสนนะคะ กับบรรยากาศ รับลมทะเลเย็นๆนะคะ มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ อีกด้านหนึ่งเหมือนกันค่ะ ค่ะ สวยมาก ก็เดี๋ยวก็ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ชมวิวทิวทัศน์นะคะ ทะเลต้นสนนะคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะชมบรรยากาศต้นสนก่อนนะคะ สวยจังเลย นี่ค่ะ สวยมาก นกจิ๊บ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  ที่ทะเลก็มีนกเหมือนกันนะคะ ทุกท่าน โอโซนบรรยากาศชมลมทะเลค่ะทุกท่าน ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงน้ำทะเล เพิ่งลงจากรถค่ะ ก็เลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันแม่อีกวันหนึ่งนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นสนปลูกเป็นแนวสวยมากเลยค่ะ ทุกท่าน บรรยากาศรับลมทะเลต้นวิวต้นสนนะคะ กับบรรยากาศรับลมทะเลเย็นๆนะคะ มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ต้นวิวต้นสนนะคะ กับบรรยากาศรับลมทะเลเย็นๆนะคะ มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันแม่อีกวันหนึ่งนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นสนปลูกเป็นแนวสวยมากเลยค่ะ ทุกท่าน บรรยากาศรับลมทะเล นี่ค่ะ มองไกลๆนั่นก็คือน้ำทะเลค่ะ <laughs> นกค่ะ มีนกด้วย คนก็เยอะนะคะ ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็คนเยอะค่ะ อันนี้ก็คนก็กลับกันบ้างแล้วค่ะ เขาก็มาท่องเที่ยวกันนะทุกท่าน อู้สวยจังเลย อันนี้ก็ให้ชมต้นสนก่อนนะคะ เล แล้วก็ชมวิวธรรมชาติต้นสนนะคะ สวยมากเลย <laughs> สวยจังเลย อีกด้านหนึ่งเหมือนกันค่ะ ค่ะ สวยมาก ก็เดี๋ยวก็ <laughs> นี่ค่ะ ให้ดูด้านนี้ นี่ วิวทะเล ตอนนี้ก็ชม ปลูกเป็นแนวนะคะ สวยมาก นี่ก็เป็นถนนค่ะ นี่ค่ะ รถเราก็จอดอยู่นะคะ ด้านนี้ อีกด้านหนึ่งเหมือนกันค่ะ ค่ะ สวยมาก ก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนสีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าก็ไม่ใช่คนขาวนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นสน ทุกท่าน อู้สวยจังเลย อันนี้ก็ให้ชมต้นสนก่อนนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ให้ดูด้านนี้ นี่ วิวทะเล ตอนนี้ ก็ชมทะเลแล้วก็ชมวิวธรรมชาติต้นสนนะคะ สวยมากเลย <laughs> สวยจังเลย นี่ค่ะ สวยมาก นกจิ๊บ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  ที่ทะเลก็มีนกเหมือนกันนะคะทุกท่าน เดินไปเรื่อยๆค่ะ ชมวิวทิวทัศน์นะคะ ทะเลต้นสนนะคะ สวยงามค่ะ นี่ก็ชมบรรยากาศต้นสนก่อนนะคะ สวยจังเลย นกค่ะ มีนกด้วย อาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ ไม่รู้ว่าจะเห็นแสงตะวันหรือเปล่านะคะเพิ่งลงจากรถค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะ มีนกด้วย นี่ค่ะทะเลแล้วก็ชมวิวธรรมชาติต้นสนนะคะ สวยมากเลย <laughs> สวยจังเลย โอโซนบรรยากาศชมลมทะเลค่ะทุกท่าน ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงน้ำทะเล เพิ่งลงจากรถค่ะ ก็เลยอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ ไม่รู้ว่าจะเห็นแสงตะวันหรือเปล่านะคะ เพิ่งลงจากรถค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะ มีนกด้วย นี่ค่ะ โอโซนบรรยากาศชมลมทะเลค่ะทุกท่าน ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงน้ำทะเล เพิ่งลงจากรถค่ะ ก็เลยทุกท่าน อู้สวยจังเลย อันนี้ให้ชมต้นสนก่อนนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ให้ดูด้านนี้ นี่ วิวทะเล ตอนนี้ก็ชมต้นสนแล้วก็ทะเลก่อนนะคะ รับลมก่อนค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักนะคะ ก็จะพานะคะ ไปเดินนะคะ เอาเท้าเนี่ยนะคะ แตะน้ำทะเลเปลี่ยนสีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าก็ไม่ใช่คนขาวนะคะ <laughs> นี่ค่ะเห็นไหมคะ ต้นสน แล้วก็ทะเลก่อนนะคะ รับลมก่อนค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักนะคะ ก็จะพานะคะ ไปเดินนะคะ เอาเท้าเนี่ยนะคะ แตะน้ำทะเลค่ะ ตอนกลางวันแดดร้อนนะคะ <laughs> ก็เลยไม่ได้มา ตอนนี้ก็ แดดหมดแล้ว ทะเลแล้วก็ชมวิวธรรมชาติต้นสนนะคะ สวยมากเลย <laughs> สวยจังเลย ถึงแล้วค่ะ สวนสนมาทักทายนะคะ พูดคุยกับทุกท่านค่ะ ยามเย็น อากาศลมทะเลสวนสนค่ะ ต้นสนนะคะ คนก็เยอะนะคะ ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็คนเยอะค่ะ อันนี้ก็คนก็กลับกันบ้างแล้วค่ะ เขาก็มาท่องเที่ยวกันอากาศกำลังดีเลยค่ะตอนนี้ค่ะ สวยงามยามเย็นค่ะ <laughs> อาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ ไม่รู้ว่าจะเห็นแสงตะวันหรือเปล่านะคะ เพิ่งลงจากรถค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะ มีนกด้วย นี่ค่ะทุกท่าน สวยจังเลย อันนี้ก็ให้ชมต้นสนก่อนนะคะ โอโซนบรรยากาศชมลมทะเลค่ะทุกท่าน ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงน้ำทะเล เพิ่งลงจากรถค่ะ ก็เลยอากาศกำลังดีเลยค่ะทุกท่าน สวยงามยามเย็นค่ะ ตอนกลางวันแดดร้อนนะคะ <laughs> ก็เลยไม่ได้มา ตอนนี้ก็ แดดหมดแล้ว พัด <laughs> สนค่ะ สวนสนติดทะเลค่ะทุกท่าน <laughs> อู้ลมพัดเย็นเลยค่ะ สูดโอโซนค่ะ ปลูกเป็นแนวนะคะ สวยมากนี่ก็เป็นถนนค่ะนี่ค่ะ รถเราก็จอดอยู่นะคะ ด้านนี้เดินไปเรื่อยๆค่ะ ชมวิวทิวทัศน์นะคะ ทะเลต้นสนนะคะ สวยงามค่ะ นี่ก็ชมบรรยากาศต้นสนก่อนนะคะ สวยจังเลยค่ะ ตอนกลางวันแดดร้อนนะคะ <laughs> ก็เลยไม่ได้มา ตอนนี้ก็ แดดหมด